สำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดพิธีใหญ่สมโภชศาลพระภูมิและสถานที่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติแห่งใหม่ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นสิริมงคลแก่ข้าราชการตำรวจ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานพิธีสมโภชศาลพระภูมิ และสถานที่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติแห่งใหม่ โดยมีรองผบ.ตร.จเรตำรวจแห่งชาติ ผู้ช่วยผบ.ตร.คุณกนกวรรณ พันธุ์เพ็ชร นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจและคณะ พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจร่วมพิธี ณ สถานที่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติแห่งใหม่ บริเวณลานหอพระนิรันตราย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยมีพิธีสงฆ์ พิธีพราหมณ์ และพิธีสักการะศาลพระนารายณ์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ปรับปรุงภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 และทำการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ภายในบริเวณของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ข้าราชการตำรวจให้ความเคารพนับถือและศรัทธามาอย่างยาวนาน ได้แก่ศาลพระชัยมงคล ศาลพระภูมิ ศาลพระวิสุทธิเทพ ในอนันตจักรวาลไตรโลกธาตุ และศาลตายายมารวมไว้ยังสถานที่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติแห่งใหม่ บริเวณลานหอพระนิรันตราย พร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมโดยรอบให้มีความเหมาะสม เรียบร้อย สง่างาม รวมถึงสร้างความสะดวกต่อการเข้าสักการะของข้าราชการตำรวจและประชาชนทั่วไป สำหรับรูปแบบของศาลใหม่นั้นจะมีลักษณะเป็นศาลไม้ทำจากไม้สักตั้งบนแท่นปูน ปั้นบัวถอดพิมพ์ โดยศาลพระชัยมงคล ศาลพระภูมิ และศาลพระวิสุทธิเทพ ในอนันตจักรวาลไตรโลกธาตุมีลักษณะเป็นเรือนไทยแบบเรือนเครื่องสับทรงจตุรมุขแท่นปูนทรงทึบ ให้เป็นเสาต้นเดียวตามคติพราหมณ์ ส่วนศาลตายายเป็นเรือนไทย เครื่องทรงสับผืนผ้า การประดับลวดลายน้อยกว่าศาลเทวดา ส่วนแท่นรับเป็น4เสา พื้นตัวเรือนมี2ระดับ คือระดับเรือนภายใน ตั้งรูปตายายและระดับระเบียงด้านหน้า สำหรับตั้งรูปบริวารลักษณะศาลมีพื้นลดระดับนี้ เรียกว่าเสือหมอบ เป็นคติการทำศาลตายาย นอกจากนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังได้ปรับปรุงภูมิทัศน์ของศาลนารายณ์ปางประทับยืนเหนือพระยาอันตนาคราช ลักษณะเป็นองค์สีดำประดิษฐานอยู่กลางสระน้ำที่รายล้อมไปด้วยต้นไม้นานาชนิด ทั้งนี้พิธีสมโภชศาลพระภูมิและสถานที่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติแห่งใหม่ เป็นพิธีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และเป็นพิธีมงคลครั้งสำคัญ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นสิริมงคลแก่ข้าราชการตำรวจและประชาชนที่เข้ามาสักการะด้วยความเคารพศรัทธาสืบไป สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน